ไม่ทราบว่าให้ผมช่วยอะไรไหมครับเนี่ยแล้วหลานชอบแบบนี้ไหมเนี่ยลุงอยากรู้จังเลย
แบบไหนเนี่ยหัวแดงๆอะนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นหัวแดงๆถึงผมจะมีเมียแล้วแต่ว่าผมก็ยังแอบชอบคุณอยู่นะครับ
อืมไม่ โห
โอ้โห
ตะหลิวนะ
โอ้ยเสียงอะไร
เอ้าใครโทรมา
ตะหลิว
แฟนคลับ Official
ในเมื่อทะเลนั้นมีปูปลามันทำให้ฉัน miss you อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าฉันก็ยัง miss you อยาก
โอ้ทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ยคือเรากลับมาที่เมืองเก่าเว้ยเพราะว่าเราเนี่ยต้องทำการย้ายของเพิ่มทุกคนฮู้ฮู้แล้วคือเฟิร์สจุงส่งเราคนเดียวเว้ยคือแบบเขาใช้งานเราไงเดี๋ยวกลับไปจะเอาให้หนักๆเลยทุกคนเอาแบบเอาอกเอาใจทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าต้องเก็บตังค์ทุกคนคือแบบอะไรมี10ลง10ล้านก็ต้องขอสักล้านหนึ่งนะใช้มาอย่างนี้มันไม่ได้ทุกคนโอ้ยใช้เยอะเดี๋ยวก็ กลับช้าๆดีกว่าวันเนี้ยผมคิดแผนออกแล้วโอเคขนของเยอะจริงๆนะทุกคนเนี่ยใครจะแบกไหวเนี่ยทุกคนอ้าวแล้วมันทำไมมันพังอ่ะอ้าวทุกคนพังหมดเลยอ่ะโอ้โหเราทำไม่ดีทุกคนโอเคค่อยๆค่อยๆเก็บไปทุกคนค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปโอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็ย้ายบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือสวิตช์เตือนภัยไม่เป็นไรเอาไว้แหละเผื่อแบบเพื่อนบ้านเขามาเตือนภัยเราปิดไฟให้เรียบร้อยก่อนนะเฟิร์สจุงเขาเฮ้ยอะไรวะผีเหรออันนี้เราก็ไว้ที่นี่แล้วกันนะเป็นประดับประดาบ้านที่นี่นะครับเผื่อแบบใครมาเช่าต่อหรือว่าซื้อต่อก็ได้รู้ว่าอันนี้เป็นบ้านของ BossLP สุดหล่อนะคนหล่อเลยคนวาดนี่อาจจะ
ไม่สวยเท่าไหร่ทุกคนเนาะ
แต่ก็น่ารักอยู่แหละไปทุกคนปิดไฟให้หมดก่อนโอเค ลาก่อนนะบ้านหลังนี้ กล่องของขวัญผีสิงทุกคนอะไรไม่รู้อยู่ก็มารถเราก็ทำการย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือมันขับไม่ได้เราก็ย้ายไปแล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมยังไม่ล่ำลาไอ้ลุงนั่นเลยอะที่แบบคอยซื้อเสื้อผ้าคอยซื้ออะไรให้เราอะมันเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยทุกคนเราลองไปหาลุงก่อนไหมจะได้รู้ว่าลุงเขาทำอะไรกันอยู่นะ ร้านแมคโดนัลล์ด้วยทุกคนร้านแมคโดนัลล์มันจะมีคนไหมนะเฮ้ยเราไปเอาของกินมาหน่อยละกันนะ ไม่มีคนไม่มีคนเฮ้ยร้านที่เรารักขอของกินหน่อยนะ ขอหน่อยสักครึ่งนึงละกันแบ่งๆเผื่อแบบระหว่างทางหิวไงแบบนี่ก็หิวไม่ได้กินอะไรมานานเลยอะลุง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 ไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยนั่นแอร์นี่หว่าอุ้ย
โอ้ยหนักโคตรหนักเลยอู้
ยัง โอ้ไปช่วยถือหน่อยไปช่วยถือหน่อยโอ้ยคุณผู้หญิงครับ <coughs> ทุกคน <coughs> คุณผู้หญิงครับ
อะว่าไง
ไม่ทราบว่าให้ผมช่วยอะไรไหมครับเนี่ย
เออช่วยหน่อยก็ทียกของกล่องนี้เข้าร้านนี้ให้หน่อย
ยกโอเคครับโอเคครับโอ้ยไปครับไปครับจะไปไหนครับเนี่ยร้านนี้โอ้จะมาซื้อเสื้อผ้าเหรอครับเนี่ย
ใช่เข้าร้านนี้ ใช่ใช่
ว่าแต่อ๋อใช่คุณชื่อแอร์ใช่ไหมครับพอดีผมเห็นอยู่ผม
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออยู่บ้านแถวนู้นใช่ไหมแถวนู้นอะใช่ปะ
ใช่อยู่แถวนู้นเลย
อ๋อ <coughs> บ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะแวะมาหากันบ้างนะครับนะกินน้ำชาอะไรครับได้ไหมครับได้
<laughs> น้ำชงชาด้วย
พอเผื่อจะมีโอกาสอะไรเงี้ยได้ไหมฮะ
โอ้
อ๋อโห
อืม
คิดหนักเลยกูไม่น่าถามเลยอะไรเขาคิดหนักเลยเฮ้ยทุกคนอะไรคิดหนักอะไรอ่ะเฮ้ย
นะ
<coughs> ไปครับไปครับเดี๋ยวผมช่วยแบกครับโอ้ยแบกอะไรมาครับเนี่ยอันนี้คุณแบกอะไรมาเนี่ย
อ่าได้ได้ ของในสารพัดทุกอย่างแบ่งมาหมด
อ๋อไปครับเชิญโอ้ยหวัดดีไอ้หนุ่มเอ้ยโอ้ยแบกอะไรมาหนุ่มไม่เจอตั้งนานเลยอ๋อลุงพอดีผมย้ายบ้านแล้วลุงเฮ้ยย้ายบ้านแล้วเหรออ๋อแล้วพวกกิ๊กพวกเกิ๊กไปย้ายไปด้วยเหรอโอ้ไม่ ผมย้ายแฟนผมไปคนเดียวเดี๋ยวกิ๊กผมมาแอบแถวนี้เอาใช่ไหมครับคุณ
เอ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยว
วางตรงไหนครับเนี่ยวางตรงไหนครับ
เออวางไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ตรง
อ๋อ โอเคครับวางตรงนี้วางนี้อ่ะโห
โห
โอเควางอีกอันหนึ่งครับโอเค
ของโอเค
สองกล่องครับโอเค <laughs> กูทุบมากล่องเดียวได้สองกล่องโอ้ย <coughs> อันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ยคือมาส่งเสื้อให้ร้านเนี่ยเหรอครับ
ใช่มาส่งเสื้อให้เห็นเขาบอกต้องการเสื้อเยอะไงก็มาเลยมาส่ง
อ๋อ โอ้ลุงต้องการเสื้อแล้วต้องการหนูด้วยได้ไหมลูก
เฮ้ยได้ค่ะได้
เฮ้ยทุกคนอะไรนั่นโหนี่เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าชอบแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนั้นเราก็ผู้ใหญ่กว่าเขานี่ว่าทำแบบอย่างแก่ๆ <coughs> สวัสดีครับสเปคของคุณคือคนแบบไหนเหรอครับคุณแอร์อยากรู้จังเลย
เออไม่รู้จะไม่ได้แล้ว
อ่ะเฮ้ยทำไมเขาตอบเราแบบนี้วะเอ้ยไหนลองเป็นลุงดิโอ้หลานเอ้ยสเปคหลานเป็นยังไงอ่ะอยากรู้สเปคหลานจังเลยอ่ะ
เออสเปคก่อนเออเออนี่จำไม่ได้เหมือนกันว่าสเปคยังไง
เฮ้ยโอ้โหทุกคนเขาดูเขาตอบดีนะเราต้องทำยังไงดีนะถึงจะมัดใจเขาได้ทุกคนนะนี่ก็อุตส่าห์ช่วยยกของก็ไม่ให้ใจกันหน่อยเลยอะไรวะวันนี้แบบเฟิร์สจุงไม่อยู่เราก็เลยแบบว่ามาแอบเนียนหาโกงหากิ๊กหาสาวนะทุกคนเอาแล้วคุณเข้ามาทำอะไรข้างในนั้นคุณทำอะไรอ่ะ
เออเอาเครื่องปริ้นกับโน้ตบุ๊กมาให้ลุงเขาหน่อย
อ๋อโอ้ขอบคุณมากเลยนะหลานนะกลับบ้านไปนอนก่อนก็ได้อันนี้ไอ้หนุ่มนี่มันตามจีบเหรอลูกหรือยังไง
ได้ เออไม่รู้อยู่ดีเขาก็เดินมาหา
ใช่ครับแฟนผมเองครับ ลุงแฟนผมเองครับโอ้ใช่เหรอใช่เหรอไหนถามด้วยไอ้หลานใช่แฟนป่ะน่ะ
ไม่ค่ะไม่ใช่
แล้วหลานชอบแบบนี้ไหมเนี่ยลุงอยากรู้จังเลย
แบบไหนเนี่ยหัวแดงๆอะนะ
ใช่ใช่เป็นหัวแดง
อืมไม่
ๆโอ้ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเราต้องทำไงให้เขาชอบดีนะคิดก่อนนะคิดโอ้ต้องเข้าทางลุงไงลุงรู้จักเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปถามลุงก่อนเฮ้ยลุงโอ้ว่าไงถามเขาให้หน่อยดีว่าเขาชอบแบบชอบกินอะไรอะไรเงี้ยถามโอ้ไอแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
ค่ะอันไหน
แม่สาวน้อยชอบกินอะไรอ่ะอยากรู้จัง
ลุงถามหาหนูก่อน
โอ้โทษพอดีลุงคอเคล็ดนะหันไม่ได้โอ้ยมาแล้ว
โอเค
ชอบกินอะไรเหรอลูก
เออชอบกินก๋วยเตี๋ยวนี่
แล้วชอบกินลุงไหมลูก
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
คุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วชอบกินผมไหมครับเย้
อืมไม่
<coughs> เอาคุณครับ
หืม
ถึงโครกจะซ่าแต่ผมก็กล้าที่จะนอกใจเมียนะครับ
โบลซ่า โอ้โหมีเบอร์อยู่เดียวโทรบอกแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโอ้ยคุณมีเบอร์แฟนผมด้วยเหรอ
มีรู้จักกันดิ
เฮ้ยโอ้โหคุณอย่าเพิ่ง
หรือยังไม่โทรหรอก
อะใครทำอะไรนะอ๋อ
โทรศัพท์ตังค์หมด
อ๋อโทษผิดเหรออ๋อโทษโทษ
เอาอะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนแฟนผมเลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะอย่าบอกนะว่าเฮ้ยคุณโทรอยู่อ่ะเฮ้ย
ยังไม่ได้โทร
ยังนะยัง
บอกโทรศัพท์ตังค์หมดสับตังค์หมด
ผมหูแว่วแน่เลยอ่ะแบบโดนเมียบ่นทุกวันเลยอ่ะคุณแบบ
โหเริ่มไปแล้วเนี่ย
คุณบ่นแฟนคุณอย่างนี้ไหมผมถามจริง
ไม่เคยบ่น
อ๋อไม่บ่นนะไม่บ่นนะผมอยากได้แฟนแบบคุณมากเลยไม่บ่นแฟนอะไรเงี้ยสนใจสักวันไหมฮะ
โอ้ไม่อะมีแฟนแล้วอ่ะ
ฮะอะ
ใช่มีแฟนแล้ว
ใครอ่ะ
อ๋อก็คนนั้นไงน่ะ
คนนั้นฮะฮะ
แต่จริงแต่ลุงเขาไม่ได้แก่อะไรขนาดนั้นหรอกเอามา
โอ้ใช่แล้วหลาน
เขา ชอบ ทำตัวแก่ๆอย่างนี้แหละหลอกคนไปทั่วแย่อะตะหลิวฟาดหน้าแม่ง
โหทุกคนอะไรวะน่ะเฮ้ยใช้ตะหลิวเหมือนกันเลยอย่าพึ่งเลยนะครับผมก็แค่แกล้งคนไปทั่วเท่านั้นเองอะครับผมเอ้ยไอ้ลุงเสียงหล่อนี่เลยเหรอหูก็ว่าอยู่มัดใจสาวได้หมดอย่าบอกนะว่าลุงแอบมองเฮ้ยจริงๆลุงมันเคยแอบมองผู้หญิงที่อาบน้ำตึกนู้นน่ะเนี่ยดูน่ะตึกนั้นน่ะเห็นนะเนี่ยลุงอ่ะ
นะตึกไหน
นู่นเห็นว่าตึกข้างหน้าน่ะนะน่ะตึกนั้นน่ะลุงชอบแอบมองเว้ยโอ้ยคุณครับเราก็รู้จักกันมานานคุณไปแฉทำไม
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เปล่าครับใช่โอ้ยไอ้ลุง
ไหนพูดดิพูดดิ
มาแย่งกิ๊กผมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนละไอ้ลุง ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้ทุกคนเราไม่ยุ่งดีกว่าเรื่องตะหลิวนี่คุณแอร์ครับคุณแอร์ครับ
ว่าไงว่าไง
ถึงผมจะมีเมียแล้วแต่ว่าผมก็ยังแอบชอบคุณอยู่นะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตะหลิวนะ
โอ้ยเสียงอะไร
เอ้าใครโทรมาใครโทรมาอ่ะฮัลโหลฮัลโหลเอ้าไม่มีใครรับวางสายละ
ตะหลิว ตะหลิวไม่พอ เสียงโทรศัพท์แป๊บนึงวันนึง
อ่ะ เอ้ย
ฮัลโหลน้องเฟิร์สเหรออ๋อพี่ถามว่าเอพี่บอสเหรอก็อยู่ร้านขายเสื้อผ้าทำไมอะ
อ่ะ ฮะ โอ้ สวยแล้วทุกคนอะไรวะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกแค่แบบมาตามพี่เฉยๆเว้ย
เอ้ยอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ย
อะไรนะ ฝาก บอกให้รีบกลับบ้านเหรออ๋อ
ฝากบอก โอ้สวยแล้วทุกคน
เออรีบกลับบ้านเลยเฟิร์สน้องเฟิร์สตามแล้ว
เฮ้ยไม่เอาอยากอยู่กับแอร์ก่อนนะแบบคิดถึงแอร์แทบใจจะขาดเลยโอ้ไม่ไหวเลย
โอ้โห ไม่ได้วางสายนะไม่ได้วางสายนะ
แต่ว่า ยังไม่ได้วางสายชิบหายแล้ว
ได้ยินหมดทุกอย่างเลย
ชิบหายแล้วไม่เป็นไรได้ยินไปเลยโอ้โอ้โอ้
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะฮะ
โอ้
เอ๊ะ
กลับ
โอ้โอ้
เดี๋ยวนะเฟิร์สน้องเฟิร์สพูดว่าอะไรนะ
บ้านมา ตายนี่เถอะ
โอ้
อะไรอ๋อเฟิร์สบอกว่าถ้าเกิดเดี๋ยวรีบเดี๋ยวถ้าเกิดกลับไปเจอดีแน่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ทุกคนกลับแต่ว่า
ไม่กลับดีกว่าเดี๋ยวหนัก
ถึงพี่จะชอบแมวถึงพี่จะชอบหมาแต่พี่ก็ไม่ลืมที่จะชอบหนูนะจ๊ะโอ้ไปดีกว่ากูไปดีกว่าเหี้ยไปแล้วโอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ โห โอ้โห
กูไปแล้วทุกคนโอเคทุกคนผมว่าเราต้องรีบไปก่อนนะครับก่อนที่เฟิร์สจุงจะโทรมาด่าเราอีกรอบนะทุกคนรู้สึกผมหูแว่วบ่อยมากช่วงเนี้ยบ๊ายบายนะจ๊ะหนูบ๊ายบายนะหนูแอร์เราจะไม่เจอกันอีกแล้ว
อะไร
โอ้โอ้ไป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 
<coughs> เธอคิดว่า โทรศัพท์นั้นเป็นโทรศัพท์ของพี่แอร์เหรอโทรศัพท์เธอเองต่างหาก
โอ้ย อ่ะเขามันโอ้
แอบติดเครื่อง ดักฟังไว้อยู่เนี่ยไม่รู้เหรอหลัง
โอ้โหทุกคน
เสื้อหลังเสื้อเห็นปะ
เอ้ยทุกคนผมไปก่อนดีกว่าโอ้ยอะไรมีการติด GPS หลังเสื้อด้วยโอ้ยคนนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเฮ้อไปแล้วไปแล้วหนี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 
หนี
ผมจะตายไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันครับโอ้
กลับมานะโดนี่